เพราะอีกเรื่องหนึ่งก็ไม่ได้น้อยเหมือนกัน
เธอเล่าเรื่องติ๊กบ้างเมื่อคืนติ๊กยังไงติ๊กติ๊กติ๊ก
ติ๊กเมื่อคืนนี้บอกตรงๆว่าทางส่วนของดิฉันเนี่ยนะคะไม่ได้หลับไม่ได้นอนเหมือนกันคุณผู้ชม เพราะว่าเฝ้าจดจ่อมองหาใน IG ของติ๊กไงเพราะว่ามันเกิดขึ้นมาอย่างนี้คุณผู้ชม มันมีคุณหนุ่มศรรามหลังจากที่เขามาโพสต์อันล่าสุดอะคุณก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ
ก็ไม่โพสต์อะไรมากมายอะที่เขาไม่มีแคปชั่นอะที่ไม่โพสต์แคปชั่นอะแต่ว่ามีรายละเอียดเรื่องของการแชทยืมเงินนะคะ โดยที่คุณติ๊กไปยืมเงินรุ่นพี่คนนึงนะคะ ซึ่งก็มารู้ทีหลังว่าเป็นแฟนคลับของคุณหนุ่มศรรามเนี่ยแล้วก็มีแฟนคลับคุณหนุ่มศรรามคนหนึ่งใช้ชื่อใน IG ว่าดาวเกี้ยวเดือน ดาวเกี้ยวเดือนคนนั้นเนี่ยดิฉันไปสืบประวัติดูแล้ว พบว่าเป็นแฟนคลับตัวจริงเสียงจริงของหนุ่มศรรามนะคะ ตามคนอยู่แค่2คนเท่านั้นก็คือศรราม เทพพิทักษ์แล้วก็ศรรามแฟนคลับ และประวัติความเป็นมาที่ผ่านมาเนี่ยก็คือสังเกตได้ว่าเขาเนี่ยรักทั้งวีจีรักทั้งหนุ่มศรราม แล้วก็รักทั้งคุณกุ้งพลอย เพราะว่าเหมือนกับว่าเวลาลงรูปอะไรเงี้ยก็มักจะลงรูปเป็นครอบครัวแหละ แต่อยู่ๆเนี่ยแฟนคลับดาวเกี้ยวเดือนคนนั้นเนี่ยก็ไปคอมเมนต์ใน IG ของศรราม เป็นทำนองว่าแบบให้กำลังใจอะไรเงี้ยตอนนี้ตัวเองตาสว่างแล้วก่อนหน้านี้ก็เคยถูกหลอกมาเยอะ ต่อไปเนี่ยจะขอเป็นแฟนคลับเฉพาะกับหนุ่มศรรามเท่านั้น จะไม่ขอมาแบบว่า ก็คล้ายๆว่าจะไม่ขอเป็นแฟนคลับกับ กุ้งพลอยแล้ว จะไม่ขอเข้าข้างแล้ว
อืม
หลังจากนั้นกุ้งพลอยก็ได้แคปคอมเมนต์นั้นอะของแฟนหนุ่มศรรามอะแฟนคลับหนุ่มศรรามอะแล้วเอาไปโพสต์ลงใน IG ตัวเอง พร้อมกับเขียนว่าดำเนินคดีค่ะ
ก็คือพูดง่ายๆว่าติ๊กเปิดศึกกับเขา
เปิดศึก
ว่าจะไปฟ้องแฟนคลับคนนี้
โกรธอีก
คำว่าดำเนินคดีก็คือแจ้งความเอาเรื่องตามกฎหมายปรากฏว่าแฟนคลับคนนี้เขาเนี่ยกลัวที่ไหน
ทันที อย่างนั้นถ้า ไม่ยอม
กลัวที่ไหนคะ
กลัวที่ไหนแฟนคลับก็จัดการบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนี้ก็ได้เลย มีหลักฐานมากมายจ้ะว่าแล้วแฟนคลับคนนั้นก็ปล่อยเลยจ้ะเป็นแชทที่เคยแชทกับติ๊กมาเป็นเวลาโอ้โหหลายสถานการณ์มากคุณ
น้องมี 2,000 ไหม มีพี่
มี
แล้วพี่
พี่โทรเถอะ
พิมพ์อะไรมา
มี
พี่โทรดิขี้เกียจพิมพ์
แล้วมีการคุยกันมีการโทรมาคุยกัน
ต้องสัญญานะคะ เลขคือเลขอะไรเลขบัญชี
เลขบัญชี
น้องมี 2,000 ไหม
อันนี้อีกสถานการณ์หนึ่งอีกยืมก่อนได้ไหม4 โมงโอนคืนให้ ก็มีการบอกว่าเป็นเพราะว่าพี่เลี้ยงวีจีเนี่ยไม่กล้าขอตังค์พี่หนุ่ม
อ๋อคือไปอ้างว่าจะเอาเงินให้พี่เลี้ยง
ก็เลยทางกุ้งพลอยเองต้องจ่ายเอง อย่างเงี้ยแล้วก็ยังมี
ไปดิสเครดิตว่าหนุ่มศรรามเบี้ยวไม่จ่ายหนี้เขาอีก
อย่างนั้นเสร็จแล้วคือหลังจากนั้นก็มีแต่แชทที่แบบคุยเรื่องของการยืมเงินยืมทองอ่ะคุณบางแชทเนี่ยนะคุณผู้ชมขาคือไลน์มาตอนประมาณ เที่ยงคืนกว่าเกือบตีหนึ่งอ่ะเพื่อจะขอยืมเงินอ่ะ
โอ้ เอาง่ายๆก็คือพอติ๊กไปเปรี้ยวใส่เขาว่าจะดำเนินคดีเขาก็เลยงัดหลักฐานมาเป็นชุดปับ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 ยิงสลุด
มีหมด ใบสลิปโอนเงินที่เขาเคยโอนให้ในชื่อกนิษฐรินอะไรก็คือมีครบครัน คราวนี้พอติ๊กเจออย่างนี้ติ๊กทำไงจ๊ะ
ทำไงคะ
ลบโพสที่เคยโพสต์
อ๋อเหรอ
ลบเลย
ไม่เปรี้ยวแล้ว
ไม่เปรี้ยวหยุดเลยจืดเลยแล้วเสร็จยังไม่พอติ๊กยังทำร้ายจิตใจฉันด้วยการตั้ง private IG
อ้าวแล้วเธอก็เลยไม่ได้เห็นแล้ว
ฉันก็เคยคือณตอนนี้คือฉันยังตามไม่ได้ว่าติ๊กทำอะไรบ้างแต่ฉันพยายามไปสืบจากรอบข้างมีคนบอกว่านอกจากติ๊กตั้ง private แล้วจากเดิมที่ติ๊กเนี่ยเคยโพสต์เอาไว้ใน IG เนี่ยมี1,000 กว่าโพสต์เนี่ยล่าสุดติ๊กลบเหลือ400 กว่าโพสต์แล้ว
โอ้
ไม่รู้จะลบอะไรไปบ้างส่วนหนุ่มศรรามคุณผู้ชมอาจสงสัยว่ายังไงหนุ่มศรรามก็ไปเขียนให้กำลังใจขอโทษแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับคนนั้นนะคะ
อ๋อเป็นพระเอกเหมือนเดิมพระเอกทั้งในจอและนอกจอเลย
เขาก็ พี่หนุ่มก็บอกว่าพี่หนุ่มต้องขอโทษด้วยนะครับผมพี่ไม่ทราบรายละเอียดเลยเพิ่งจะมาทราบนี่แหละครับผม
<laughs>
ถ้ามีอะไรให้พี่ช่วยก็บอกนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับผมด้วยความเคารพครับผม
สุภาพมาก
แล้วยังไม่พอ
ยังไงคะ
หนุ่มศรรามก็แคปเอาประโยคที่แฟนคลับคนนี้ ได้ลงแฉทั้งหมดเนี่ยแล้วเอามาใส่ใน IG ตัวเอง
อ๋อ
แล้วไม่ใช่ใส่เป็น IG Story นะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะ IG Story อยู่ได้แค่24 ชั่วโมง
เออ
หนุ่มศรรามตั้งเป็น Highlight
โอ้ในข้อความของพี่หนุ่มที่
จะอยู่
Highlight จริงๆก็เขียนว่า
นี่ไงล่ะ
นี่แหละมาก่อนใครมาว่าด่าพ่ออ๋อก็คือที่แฟนคลับบอกแล้วว่าเข้าข้างพี่หนุ่ม
แฟนคลับ ก็คือพี่หนุ่มไม่จำเป็นต้องเขียนอะไรเองพี่หนุ่มแค่เอาสิ่งที่แฟนคลับเขียนเนี่ยเอามาลงใน Highlight ของ IG พี่หนุ่ม
ก็คือเป็นเชือดนิ่มๆถูกไหมคะ
เท่านี้ก็คือว่า ก็คือณตอนนี้
พี่หนุ่มฉันก็เชื่อคือฉันบอกติ๊ก
ยังไง
กุ้งพลอยฉันบอกเธอกี่หนแล้วถ้าตัวถังเธอไม่หนาเธออย่าไปพุ่งกับเขา
คือแบบ
เธอมันแบบว่าตัวถังกระป๋องนมมาเธอจะไปชนรถถังอย่างศรรามเขาเหรอ
คือณตอน นี้กุ้งพลอยก็บอกว่าถ้างั้นกุ้งพลอยขอพักก่อนเพราะว่าก็คือว่าตั้ง private แล้วจ้าเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป
ไม่ใช่พักธรรมดานะคะหนูพักยาวๆแล้วประชุมกับตัวเองก่อน คือประชุมกับตัวเองก่อนว่าจะงัดอะไรมาเนี่ยเครดิตเนี่ยที่ไม่น้อยนิดอยู่แล้วเนี่ย
ลำบาก
มันจะไปงัดไม้ซี่จะไปงัดไม้ซุงได้ไหมคะ
ลำบากลำบากกุ้งพลอย
และฉันบอกเลยสิ่งที่ฉันงงที่สุดก็คือไม่หยุดสักที
นั่นน่ะ
เธอถ้าเธอมีแผลเยอะขนาดนี้เธอหยุดก่อนเธอประชุมเธอตั้งสติสวดนะโมพุทโธทุกคืนก่อนโอ้อันนี้คือสร้างเรื่องเขี่ยเรื่องเขี่ยเรื่อง แล้วเราเบื่อแล้วว่าเราเล่าเรื่องนี้มาเป็นอาทิตย์แล้วนะแม่
ก็จริงก็ต้องยอมรับเพราะว่าแบบนะตอนนี้ก็ไม่รู้จะยังไงต่อเลยก็ได้แต่หวังว่ากุ้งพลอยจะหยุดสักทีนะคะเพราะว่าถ้าเกิดไม่หยุดเนี่ยสงสัยเรื่องก็คงต้องยาวอีกเพราะตอนนี้เนี่ยจากหนุ่มศรรามก็ยาวไปสู่แฟนคลับแล้วด้วยไง